โอ้โห <laughs> หยอดน้ำมันหน่อยไหม
If you want to escape Havoc, you need to act quickly.
เฮ้ย
เรือกัน
เราได้ขึ้นเรือ
Here's my proposal.
ใช่ปะ
ใช่ใช่แต่เราบุก
I help you
นะ
กูอะไร
remove the link.
กูไปฮอเลยเอ้าเฮียใครกดฮอไอ้สัส
You help us take down Skynet. Let's keep it simple, huh?
เอาพอเก่ง ขนาดนั้นเลยฮะ
My patience is running thin.
เอ้าในโทรศัพท์นี่ช่ำชองเลย
ไม่เก่งหรอก
ใช่ครับ
ไม่เก่งหรอกแต่กล้า
อืม
<laughs>
ไม่เก่งอะแต่ก้าวเออ
ในโทรศัพท์มึงรูดจอฮอก็เลี้ยวแหละ
ผมขึ้น ผมขึ้นเรือลำแรกสุดเลย
เนาะลำเดียวกูเลยดิ
เข้ายึดชายหาดและคุ้มกันเอาไว้ลุยกันเลย
ไปครับ
ข้างใน
ไหนจะได้ตรงไหนมาร์กมา
มาแล้ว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 
มา
มันหลบแล้ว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 ผมเอาไอ้จีไปยัดมัน
มันโดดลงไปแล้ว แม่ง357ไม่โดนอะไรเลย จริงๆนะ
รถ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 
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
ใช่ไม่มีจี
จริงๆ จริงๆเราไม่ต้องรีบขึ้นฝั่งก็ได้นะเว้ยเราเล่นเรือเรือมันมีปืนอยู่อะ แล้วถ้าเกิดเราจอดเรือตรงจุดดีๆอะสามารถยิงมันฟรีได้เลยจากหาดมัน
ใช่แต่แบบมันก็ยิงสวนเราได้ไงป้อมมันก็มี
ไม่แต่ป้อมมันยิงเราไม่ถึงเว้ยตรงแม่น้ำอะ
อย่าสโมกได้ไหมหนูไม่เห็น ชุด357แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ซุ้มเฮียหง
เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆไม่เป็นหรอวะ
จะกด F เหรอ
เอาแต่ยิงแม่งอยู่ยิงแม่งไม่โดนเลย
อ๋อ จริง
ไม่มันยุ่งยิงชิบหาย
สำเร็จในการยึดเป้าหมายอัลฟา
แนวว่าต่ำเอาแต่แม่งยิง
กดไม่ลงเลย
แต่ว่า
ถึงจะไม่ไวตอนเอฟสิบนาทีครึ่งเถอะ
เฮ้ยมันมีโล่ตัวหนึ่งเว้ย
ยิงคนขับไอ้เครื่องนั้นมาตายแล้ว
เจอคุณนาย
แต่แดนตรงนั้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 นผมมาแล้ว
อันนั้นจะตาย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 
กู กูไม่ใช่แดน อ้าวไม่เห็นเลยคุณ
ไม่มันวิ่งออกไปแล้ว ยิงสวนจังวะ อ๋อใช่ละ หลับ
กูตามกูออกนอกพื้นที่
แม่นนักนะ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 หัวสองหัวสองหัวแตกหัวแตก
ปะ ตรงไหนตรงไหน mark มา mark มาอยากยิงด้วยอยากยิงด้วย
แตกแล้วแตกแล้ แล้วแตกแล้วแตกแล้ว หมอบลุกหมอบทุบหมอบทุบ ลุกลุกมาทำไม ลุกมาทำไม
ไม่โดนเลย <laughs> ปืนพกจริงวะน่ะ
รถถังขึ้นรถถังขึ้นรถถังกูมา
เอออันนี้ได้ตัวเว้ย
พลของเราเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโววัน
ไหนวะ มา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 แวะรับ
เอามากูจอด
แวะรับไปนะครับแวะรับไปนะ
ข้างหน้ามีแดนเห็นไหมมันเอาวิ่งอยู่เนี่ย
โอเค
ตาย
เอ
เหี้ยเดินไปแม่ละ
ตาย
ตาย
ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโววัน
ตาย
เปลี่ยนปืน สะท้อนแสงแล้ว
ตาย
ตาย
บนเข่าตายยิงเข่าเลย
ตาย
เราได้ยึดเป้าหมายบราโววัน
ตาย นอนทำไมมึงนอนทำไมตรงนี้ เฮียเฮียเฮีย เฮียเฮีย อยู่นิ่งๆกับผมแป๊บนึง
เป้าหมายบราโวทู
เติมกระสุนกันไหม
เจอตรงไหนเฮ้ยเอ้ากูรถ
Fire now. Take out any
ตรงนี้ไงมันจะมี supply ให้เติมอยู่ไหมเหรอ
มันต้องขึ้นแล้วมันต้องขึ้นแล้วมันต้องขึ้น
ไอ้เก่งขี่ มึงเอากระบอกปืนใหญ่ห้อยสลิงขึ้นไปเลย
ได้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 
โอเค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  ขวาตรงไปเออนั่นแหละเออบันไดแข็งเนาะ ไอ้เหี้ยบันได <laughs> บันไดเหล็กด้วยคูรถถังเลยนะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
นี่ไงเติมกระสุนนี่ไงเติมกระสุนยานพาหนะ
เฮ้ยมึงรอดตัวไปนะ
มันคืออะไรมันการล้มลงกระสุน
เข้าทางนี้ได้เหรอ
ได้ได้เข้าได้เข้าได้
เอารถถังเข้าได้ใช่ไหม
มันมีลิฟต์เนี่ยนะมันมีลิฟต์มันมีลิฟต์มาดิมาดิ
เอามาเอารถถังเขา
ลิฟต์กับฟันพบกันที่ไหนกันเรื่องใหญ่ชนแม่งเลย
ลิฟต์มันใช้อยู่อ่ะกู กดลิฟต์อยู่ลิฟต์ operating หมายความว่าไงวะ หมายความว่ามันกำลังจะมาใช่ไหม
อะไรที่เขียวบนรถถังอ่ะ
ระเบิดมั้ง
อ๋อโดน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 
อ๋อโดนของรถ
เวลาไอ้เหี้ย ขึ้นไม่ได้
ได้เหรอ
แต่พวก มันพยายามจะขึ้นอยู่เนี่ยนะมัน ไม่มันขึ้นได้ว่าเจ้าลิฟต์มันทำงานอะเมื่อมันมีคนอยู่ในลิฟต์ค้างอยู่มันไม่ออก เอ๊ะแล้วสลิงมันอยู่ไหนวะ
เอ้ย แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไอ้หู โคตรไกล กูตายเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีทู
พี่
ไป
เดี๋ยวนะทำไมแล้วทำไมกูเลือกเลคอนมากูไม่ได้เล่นหมอหรอ
ใช่ มึงเอาตัวนั้นมากูก็เลยงงอยู่
กูสังเกต
เฮ้ยซีสองได้แล้วว่ะ ถ้าตานี้ชนะนะ
เราได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีทู
ก็แปลว่าเรา
ไม่ใช่กูไปทำ
ก็แปลว่าเราเก่ง
พี่อะ
ถ้าตานี้เราชนะแสดงว่าเราเก่ง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปลงคลิปว่าเล่น Delta Force ครั้งแรกในชีวิต
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
สภาพปืนไม่แข็งแรง
<laughs> แต่ได้นี่แหละนะ
แต่เก่งพังไอ้นี่กัน
อ่ะปาระเบิดแล้วปาระเบิดแล้ว
หมอบอลเนี่ยหมอบอลมันเข้ามาชุบผมไม่ได้ ไอ้ดันมี
ตายมันตาย
นะ L L D นะ L D
มันตายแล้วมันตายแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไปครับ
กำลังพลของเรากำลังทำการ
ตามคุณไปแดน
เป้าหมายชาลีวัน
ตามไปคุณไปแล้วคุณอยู่ไหนวะอ๋ออยู่
นี่ไงตรงกูนะ
มึงนอนอะไร มองเหี้ยอะไรเรามองเหี้ยอะไรเราตายหมด
คุณมีคนออกมาคุณมันมาแล้ว
แฟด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 
Tracking! Enemy located!
โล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 มีโลมีโลมันมีโลมันมีโล
เอาดิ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 
ไข่ล้มวะ
ยิงมันยิงมันโอ้โห
โอ้โห
โลชนกัน
อุ้ยมัน
เยอะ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 มากเยอะมาก
ไม่เป็นไรเรายื้อได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องเข้าทางนี้อย่างเดียว ตอนนี้เหลือแค่สี่เหลือแค่สองเราถ้าเรายิงไม่ได้อยู่มันจะเข้ามาไม่ได้
เกิดใหม่แม่ง เสียใจ
ไม่เป็นไรมันตัน350
ชนะชนะ
ไปมันต้องผ่านแล้วมันต้องผ่านแล้ว
มันต้องถอยอีกฐานหนึ่งไงไอ้ฐานหอคอยปะ
มันต้องถอยมันต้องถอยไม่ใช่เหรอ
ฐานมัน
ไอ้ฐานที่ตึกถล่มบ่อยๆอะ
เอ้าไอแดงข้างบนเข่าไอแดงบนหัวมึงอะแดง
อะไร
รถ
บนหัว
เรารถถังโคตรเฮ้ยรถถังฝั่งเรามี3 คันลูกพี่
ตายอย่างวะข้างบนอะตาย
ตายแล้ว ตายแล้ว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  มันมีตัวยิงกู
ใครไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างบนเขาเมื่อกี้กูปีนขึ้นไปสำรวจธรรมชาตินิดนึง
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
นี่ไงเล่น Delta Force ครั้งแรกไงแล้วทำแต่เป็นไม่รู้อะไร เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
พอโดนบินอยู่ตอนเนี้ยโลเคตแม่ง
พอเปลี่ยน
เอ้าไอแดน
ฮะ
มันเอารถถังนั้นมาได้ไงอ๋อไม่ใช่มันเพิ่งเสกใช่ไหม
เออมันเพิ่งเรียกเข้ามา
ใช่
มึงอย่าใช้คำว่าเสกเลยเดี๋ยวเราจะดูเหมือนแบบ <laughs> โปรอะโปร
เป็น
เหมือนเราโป
<laughs> เปิดโปรเปิดโปร
เหมือนโป เออเหมือนโปโปมูเสก ขี้เหรอ อยู่นี่ยิงไม่ทีนัดเดียวนัดเดียว อ้าว หมอ
หมอมาแล้ว
Giving aid.
มองตาพี่ไว้น้อง
ตาสองตัวเลยเดี๋ยวก็คนตาบอด
<laughs>
วันนึงเดี๋ยวผมกลางลงฮะ ตามมา
มึงบอกตามมาไอแดนอยู่ไหนวะ
อยู่ดีกำลังเข้ากำลังเข้า
อุ้ยโล่โล่โล่
โอ้ยโอ้ย ตาย
โอ้ยผมไอ้คุณกูล้ม
กันไว้กันไว้กันไว้นะแล้วกูชุบบันไดทำไมเนี่ยกูชุบบันไดทำไม
กันอยู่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 
กูชุบบันไดทำไม แฟด
กูฮิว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 
แฟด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 
สวยด้านสวย มันเอามันโยนระเบิดไฟมาอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
กูฮิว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 
คุณนาย
อีกเป้าหมายเดียวใกล้สำเร็จแล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิด
ตาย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 
ตาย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 
มันเข้าตรงนี้ไม่ได้หรอวะ
ดันดันดัน
กดได้อยู่กด
รถไปแล้วรถไปแล้วรถไปแล้ว
มีรถน้ำมีรถน้ำมีรถตามมีรถน้ำตาม
เฮ้ยมึงแอบ
ขวาขวาขวา
ขวาไหนขวาไหนได้ได้ได้
ขวาขวาขวาข้างบนขวาข้างบน
มามามากูร้อย ตาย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  เด้
ปึ๊บ
เฮ้ยมัน execute ผมมัน execute ผมมัน execute
โดนกด F เหรอเวรกรรมไง
เออเดินเดินก็เดี๋ยวเดินก็เดี๋ยวเดินเกา
<laughs>
เป็นเวร
เดินเกา
ไปตามเทคนิคบีคอนแล้ว
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุด357กูเอาเรื่องก่อนจุด357กูเอาเรื่อง
Flashing drone out!
เมื่อกี้โคตรโลกเลย ฮัลโหล เล่นพลจนลืมปักเสาเลย
สำเร็จในการยึดเป้าหมายเดลต้าวัน
ไม่ชนะเหรอ
ใกล้แล้วมั้ง โอ้โห
เหี้ย
ยึดไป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 ครับยึดไปครับเยอะนะข้างหน้า
จันเก่งเยอะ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 จันเก่งเยอะ
ไอ้เก่งเยอะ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  ใครมีสโมกปะ สักคน
เฮ้ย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  รู้สึกหมดชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะอย่างยิ่งใหญ่
เฮ้ย
ปฏิบัติการสำเร็จทำได้ดีมาก
เดลต้าฟอร์ครั้งแรกในชีวิต
ทำไมวันนี้มันอะไรเร็วไปหมดเลยวะแพ้ก็เร็วชนะก็เร็ว
จริง เบสคอร์สดิ
เฮ้ย14 นาทีก็ไวอยู่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่น่าจะไม่ใช่ใช้เบสคอร์สเราอะ
ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่มันมาตีเดียวกันเลย
อุ้ยเหี้ยแคนเดียวกันเนี่ย
นี่ไงล่ะ
อย่าบอกนะไอ้ซี่คนนี้คือซี่ไอ้ซี่คนที่เจอเราตาแรกตอนนั้นอะ